อยากยกขึ้นอีกมันยกบ่ได้มันยกได้
มันเฮ็ดจังสิเห็นอยู่บัดนี้
ไอ้กองบนเลยมาแล้วมา
แต่ว่าขา ข้างจริงเลยแต่ตอนยกขึ้นมันตึงบ่ได้เลยมันยกขึ้นซ้ำได้ซ้ำนี่
มันได้มาแท้ มาครบชุดพร้อม
อยากขึ้นอีกมันขึ้นบ่ได้มันได้ซ้ำนี่คือจั่งมันหนักหยังนี่
เป็นแต่เงินจะได้เขียนอยู่ในโทรทัศน์ ก็ถ่ายรูปมันยังลอยลงลงเลงเลงเนาะ ถ้าเขามันบ่เห็นหน้า
เต้นติล่ะเต้นติล่ะ
ฮะ
เต้นติล่ะเดี๋ยวนี้ถ่ายรูปเดี๋ยวนี้เต้น
บ่บ่ มันสิไปไกล
บ่ไปไกลเขาเจ้าก็บ่เคยเห็นดอกเต้น
เห็นว่าเราลงเลยกี่แถวนั่น อันนี้เป็นแต่เงิน เออมึงเห็นก็วนแล้วเอ้ยเดี๋ยวมาแท้ เงินเป็นแต่เงินเป็นแต่เงินอยู่
มาก็ น้องก็ขอเลี่ยงอันนี้ซะก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวให้หนูไปอั่นถามอาจารย์นี่ก่อนเพิ่นก่อนว่า
เดี๋ยวเจ้าจะเว้าเด้
ว่ามันสิเป็นนำหนูหรือมันเป็นนำหยัง
แม่น
อาจารย์ที่อั่นเพิ่นเบิ่ง แต่หนูก็บ่แต่แต่ที่แรกๆที่
เดี๋ยวก็จะแก้กับบุญร้อยเงินมาแรงนี่
ที่รู้สึกได้อันดับแรกที่มันเป็นนั่นคือมัน คือยกพาข้าวขึ้นนี่คืออันดับแรกมันเป็น
เดี๋ยวเกิดบุญผมจะถ่ายรถ
หนูก็แปลกใจอยู่เอ้าพาข้าวคือเบาผู้ใดยกพาข้าวขึ้น
ผมจะหาหมาอะไรแถวนั้น
มันแฮ่งโว่งๆขึ้นบัดนี้หนูก็เย็นจ้อยสำบายเย็นแบบ
แขนบ่
เย็นแบบเย็นโล่งโดนเติบ โดนเติบคือจั่งมีอิหยังแบบวึบมาทางซ้ายเราจั่งซี้นะเกเรเกเรมาจั่งซี้แหม คือจั่งไม้ถกเถกอิหยังแบบจั่งซี้มานั่น
รถยางคนคือ
แม่น
คนคือการยาง
แล้วก็หนูก็ตึงมันก็มึนไปเบิดเลย
เห็นว่าเอ็ดเจ็ดมืออยู่ที่เอ็ดอยู่ที่
แก้ขา
โอ้ยจะมันคือ
บ่รู้ว่าเกขาแต่ว่ามาแบบคล้ายคำว่าเกเรน่ะแหมมันเป็นจั่งใดนั่นล่ะหนูก็บ่ได้เห็นชัดแต่ว่าคำว่าเกเรน่ะมาเห็นเลย แล้วมันก็หนูก็เริ่มมึนมือหนูก็เริ่มคือมันหนักแล้ว
นี่ดิ หมอเต้นก็ยังสิได้แขนขึ้นยาขาไป
ตอนนั้น
ยกขึ้นบ่ได้หลายยกได้ซ้ำมันคือจั่ง
มันมึนเบิดโตเลยเดะทุกส่วนในร่างกายมึนเบิดเลย
มันหนัก
อืม
เด้อว่า เพราะว่าเออถ้าจะฟังหมอลำทั้งจะเมื่อวันมาเข้าองค์เพิ่นได้บัดนี้อยากฟังหมอลำอีหลี เพราะว่านั่นแหละ มันเคยมากวน เออมันเขียวก็หน้ามันเขียวบ่ทันเอิ้นแต่มันดึงก่อนมันเขียวเต้นนาน
ช่วงสิรำจั่งมันจั่งแข็งเลยขาช่วงสิรำตอนนั้น ยังบ่รำก็บ่แข็ง
เรียกรำแกนจำก็บ่เต้น ขาแกสิโอ้ เออแข็งนี่สิได้แข็งมันกัด การ เขาหน่อยเป็นนางไงโอ้ยอ้ายกูเอ้ยเช็ดเนี่ยทำมันเด้
ขาหนักเบิดเลยขาตอนนั้น
มือยังสิขาก็แก่
เราก็บ่รู้แหล้วมันสิเป็นจั่งซี้เนาะแม่เนาะคงรำไปดีดี
ว่าสิเป็นก็บ่ฮู้หยังว่าหมอลำ ก็ฟังว่าม่วนไปว่า
รู้แต่ว่าอันดับแรกนั่นรู้รู้สึกว่าเจ้าของรำกับพาข้าวเบาโดนเติบก็เย็น
พอฟังไปฟัง
ความรู้สึกก็เหมือนมันมีหยังที่คือโถกเถกคือว่านั่นล่ะเกเรเกเรที่หนูว่ามาน่ะ
ฟังไปฟังมา
แล้วหนูก็อึ้งตึงหลังจากนั้นก็คือบ่รู้เรื่องแล้ว
ฟังไปฟังมามันคือไห้หมอลำมันนี่ว่าไห้
ฮะ บ่รู้รู้แต่ว่าหลังจากหลังจากมันมึนมืออึ้งตึงขึ้นแล้วก็บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดต่อก็ ก็บ่รู้นี่หลานมันอัดคลิปไว้อยู่สิไปเปิดเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดคือมันมาตอนใดแต่แต่ว่าความรู้สึกหนูจำได้ล่าสุดก็คือ
นั่นแหละฟังไปฟังมาเป็นหยังคือ
มันมึนเบิดโตแล้วตอนนั้น คือมันมึนแล้ว
บอกว่าเป็นหยังคือไห้ลำไปลำมาก็นั่งเบิ่งอยู่เนาะ
ว่าเพิ่นบอกวันสิไปไหว้เพิ่นวันสั่นเลยสั่นจังเลย
ลำมวนบ่ซั่นมันเรื่องยังไห้
บอกให้มาไหว้เอื้อยนำบ่
ครับ
โทรศัพท์มันบ่มีคลื่นมันหลุดมันไหลอยู่สินะมันบ่
เดี๋ยวยังหา
ไหล
โทรศัพท์นั่นบ่พ่อ
เออมันน้องๆมันไหลนะบ่จับบ่ได้
ถ่ายบ่ได้
เออบ่ได้เนาะ ที่ใช้อยู่นี่ทั้งลูกสาวตัดเต็มนี่
โทรศัพท์มันน่ะ
มันสิไหลคลื่นมันสิไหล
อืม
แปลว่าเมื่อถือจะเมื่อสุกเอาหน้า
บ่ติดเลย
คือจะเมื่อเคลื่อนเลยบ่ให้มันหยุดมันเคลื่อน
อืม
ก็ไปตั้งเงินจังเนาะ อย่าบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่คือว่านั่นนะ
คือข่อยว่าหั่นติ อย่าลบหลู่
เบิ่งขาเจ้าของ
ว่าเขาองค์เพิ่นที่แห่งอยู่คือจุรัน
หนูคิดว่าถ้าหนูถ้าหนูอั่น
แข็ง ครับ
ถ้าหนูแข็งกว่าเธออาจจะลงลูกเพิ่นก็ได้อาจสิบ่มาต้องหนูจั่งซี้นะ
ลงจอแล้วก็มาเขาเพิ่นนี่
อืม
เพราะว่าฟังหมอลำ
แต่ว่าสงสัยว่ามันสิลิโตนเลาแล้วเลาแค่อยากมาเว้า ความรู้สึก
ฟังหมอลำมาจังเมื่อว่าซั่นว่ามันอยู่นำเพิ่นนี่ก็
บ่เกี่ยวกันดอก
มักแต่ได้ว่ามักหมอลำมักบ่
บ่เกี่ยวกัน กลางวันเราก็ยังรำส่งดวงวิญญาณได้มันบ่เป็นหยังขอให้เวลาเราพร้อม ส่งมันบ่เป็นหยัง
เออแต่มัน
แต่เท่าที่เป็นหมอลำมานี่มันบ่เคยพ้อ บ่เคยพ้ออีหลีเป็นเทื่อแรกจนว่าเจ้าของเป็นบ้าหนูบ่เคยเป็นแนวนั้นจักเทื่อ ให้เป็นหยังก็เป็นก็ความรู้สึกสุดท้ายที่รับรู้ก็ มึนไปเบิดโตนั่นล่ะคือความรู้สึกสุดท้าย บ่รู้ว่าช่วงใดหนูสิขออนุญาตไปไล่เบิ่งนำคลิป
พ่อก็ฟังอยู่ยังคือไห้ว่าเขาลำพันลำไปลำมาเขาไห้ว่าเขาย่อว่าเขาบึนๆอยู่บัด
ตัวเนาะ
บอกยัง
คนมาถึงแม่
เมือแล้วแม่ก็ต้องเมือค่อยเมือเอา
เจ้าจังเมื่อจังจัง อ๋อผู้ผู้ใดพาขับมาท่าน
ผู้มา ผู้มานำก็บ่ขับเป็นจักคน
เจ้าบ่ เออคือเมื่อเอาบ่ไกลหรอกคำเพื่อคำมาโค้งก็ได้บ่
บ่ไกลค่ะ เมือได้อยู่
เออเอา
ซั่นเจ้าก็ขับเมียส่งติ
บ่ได้ก็เช้าก็ได้
บ่เมื่อแหละ
แต่แยกก็สิแม่เฮาก็สิเมื่อนำอยู่
น้องสิเมียอยู่
บ่เป็นหยัง
บ่รำอยู่จังบ่
บ่เมื่อเกิดไปยังนอนนอนบ่อีกลูกหามาอีกย่างมาอยู่ยงมันจักจังหน่อย
เอาพื้นคันพ่อเขามาแล้วมันก็พ่อมันขับ อันนี้มันขับบ่เห็น
ขาแข็งหมด มันหนัก
มันสิโพดจังซี่
นี่นี่แหละครับ
ก็บ่เคยเห็นเลยมันก็มาอยู่นี่
เออ รถกับรถมัน
หกสิบกว่าแล้ว
รถไปสอง
อย่าว่าแต่พ่อหกสิบลูกก็ฮอดแต่เกิดก็คือว่าเป็นหมอลำมาหนูก็ไปลำทุกงานเนาะ ทุกงานหนูไปลำก็มันก็บ่มีแนวนี้ลางเทื่อแฮ่งศพคาบ้านหนูก็ไปลำก็มี
เป็นคู่กันใคร
ก็ยังบ่เป็น
มันบ่เป็น
ครูค่ายหนูก็บอกเพิ่นแล้วก่อนสิลำหนูก็บอกทุกอย่างแล้ว
แม่น
แต่ว่าหนูก็หนูก็แปลกใจอยู่เดะปกติถ้าแม่มลำแม่มสิบ่เอิ้นแม่มสิบ่เอิ้นคนที่บ่ได้ร่วมอยู่ในตอนเฮ็ดพิธีนั่นเข้านำตอนมาจับพาเวรน่ะ ปกติหนูสิบ่เฮ็ดหนูคิดว่ามันต้องเป็นนำอันนี้เลย จนหนูได้เอิ้นว่าไสลูกอยู่ไสหนูว่า หนูเอิ้นหนูว่าเอิ้นลูกมาหนูว่า
เป็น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 นั่นหยังหวัดเป็นนั่นหยัง
บ่รู้ หรือเพิ่นอยากอันนี้คือ
โอ้ยใช้กับบ่มีหรอกไม่ต้องเห็นอยู่นี่ ไปสร้างมันเถอะ เธอไปละเธอสิเห็นบางอยู่แถวเสา ไปถ้าเพื่อน
ตีข้อง
หมู่เดียวกันพร้อม
ไป
ค่ะ
เขาเป็นพี่อ้ายกับเพื่อนกันไปไปดีซะ
แม่น ตีข้อง
เราหามันสิมานั่งมันก็ไปวัยรุ่นเขา เออมานั่งอยู่ติ่งนี่เวลาเต้นมันแห้งแขนมันงอแก้ขาอีกต่างหากโอ้ยหาเอ้ย
นักขาว่าสิยกขึ้นตัวนี้
ฟังอยู่ดอกบัดนี้มันฟังแล้ว
น้อมมันน้อมแก้ขาเต้น
รู้สึกตัวอยู่แต่ว่าแขนยก
แก้ขาเต้นใช่
หยังบ่ได้เลย
เออก็พอมันอะไรเฮ็ด
ขาเฮ็ดหยังบ่ได้เลย
อย่าไปว่าว่าบอกบ่ฟังฟังแล้วอยู่แล้ว
รู้สึกตัวเบิด แต่ว่าขายกขึ้นบ่ได้เลย
เนาะ
แก้ขาเต้นเอ้ยน้อมท่าน้อมเบิด
ขาเสีย
มือ
ไอ้น้อง
เลย
ก็งอสิเราพิการ
แคบบ่ได้คือหมู่ได้ เจ้า
พอเห็นนะพี่ไอ้เขากับเพื่อนเขาเรียกกันนี่แหละ เที่ยวพร้อมเป็นพี่ไอ้เขาเป็น เฮ็ดจังฝีมือเพิ่นเนี่ย เอาขาแค่มือก็ยงสิโอ้ยมันคือคุณน้องชายไปให้เห็นเห็นน้องเล่นเห็นหลานเต้นน่ะ นี่เรียกหัวโลนน้องชาย อ่า เห็นน้องชายมันเต้นมันให้มันเป็นคือไอ้
ศาสตร์จะเฮ็ดจั่งใดโอ้ย
ได้ได้ตัว
เสียใจ
ไป
เรียกการรักขาเราแข็งตัวเราร้อยข้างนึงนะ
ไปชน ขับรถ
ร้อยข้างหนึ่ง
เออไปชนชนคนตายวันนั้นเออเรื่องตัวพิการ
เราผ่าสมองตัวปีเราผ่าหัวใจ
เอาหน้าเขาแน่
มาหัวใจหัวใจเบิด
เรามาผ่าหัวใจ ผ่าลิ้นหัวใจออก
จอยจอยเลย เลย ไม่เบี้ย สองเข็ม สองเข็ม เขาก็นั่ง
เออ มาในผู้ซ่อนน่ะก็ป่วยคือกันได้อย่างนี้ไอ้ร่มน่ะก็ป่วยอีกอันนี้ อืม
บ่แต่ว่า
บ่แล้ว
โอ้ยเธอไปรุ่นมันจะไม่มีถึงห้อง
แล้วยางขางหนึ่งแล้วลอยขางหนึ่งแล้วยางขาแก้ขา
เย็นบ่มันจะมาสิมันก็มันก็ไปกับเขาเพื่อนเขาเต็มตึงมันมันมานั่งอยู่ซื่อๆมันมัน เขาจะไปอยู่กับห้องมันไปได้หน่อยเนาะ
รองเท้าอัน อันนี้ไม่จะใส่รองเท้าสูบเลยขั้นขั้นขีบไปใส่กันบ่ใส่เลย
มันก็ไปกรีดยางก็เพื่อนไปแก้มไปแล้วไปสวนยาง
อันนั้นย่างได้
บ่หนูไป
แต่มันย่างมันก็ยังถิ่มไว้ขา
มันก็ไป
เนาะ
มันสิล้มแล้ว
เนาะหมอลำกันเรื่องมวน เด
เสียงหลานน่ะมันบ่แม่นเสียงหลานแล้ว
พอมารับจะได้มวนเทพจะได้มาอีกเยอะได้ของมันนะ แต่
หันว่าล่ำแล้วท่านว่าจะบ่ส่งวิญญาณไป
เราจะนำจะไข่หรอจางมาไว้ก่อน ไปกินยาแค่น้ำกันแล้วค่อยรถติดกันนะ เออเขาเสียดายบ่น้ำเด้จะบ่น้องมาทางมากวน
แก้วพร้อมได้เอา
ไอ้ก็บุญเหลือมาอีกมา มาคนคนได้บ้านเนาะเอ๋
อืม
เอ้ยังมาหา
เธอยังนั่งตั้งธรรมดาเธอมาอยู่นี่จะปัดไปปัดมาขับรถ แล้วมานั่งโกโก้อยู่
ไปบ่ได้
ก็สิไปนั่งเล่นคนเดียว ที่สีลม
ไปกรีดยางทีที่ปัดไปปัดมาก็เบิ่งว่า เอาไว้รุ่นเนาะ
ไปนอนไปไม่ เนี่ย
ร้านบอก ต้องไปก็รอ
ไปซื้อมาส่งมันเนาะ ให้ไก่กองมาส่งเนาะ เอามึงสินอนน้ำไผ่เอา
เอ้า เราอยู่กัน
มึงสินอนแม่เจอบ่แม่บ่อยู่ ฮะ
เธอก็จะเมื่ออยู่
เอาแม่มาสิได้เมื่อเอา
เออเราต้องกัน
หือ แม่ก็สิเฮ็ดเวียกไปหาแนวไปเฮ็ด เฮ็ดหน้าของมาสิไปตลาด
มันก็เกี่ยวห่างหน่อยมานำไม่หรอก
ไม่เฮาอยู่
โอ้ยหนาวกระโดดไปมาสิได้เอา
เดี๋ยวก็จับตัวมันจะลงกัน
แม่บ่ได้นอน แม่เอ้ยของมาส่งไป มาส่งหาแม่ตุน
เมื่อไหร่
แม่บ่ได้นอนแน่
มันจะเมื่อนาแต่เขามาโค้งเมื่อ มันจะที่มันจะโค้งมาวันไหวอยู่ มันจะเป็นอย่างฟันไฟ เออมันจะ เดี๋ยวแต่มันขึ้นมันขึ้นมา
เนี่ยมันเหนียว ไม่หนาวขวบ
ถ้าผู้ชายประมาณนั้น แค่หน้า ก็บอกเช้าจังเมื่อท่าน เงี้ยบ่ ก็บอกมันแจ้งจังเมื่อ
เมื่อได้อยู่ดอกพ่อบ่เป็นหยัง
ได้เยอะแล้ว ฟังมารับอีกแล้วรับอีกจังหน่อยเนี่ย
นี่ที่ไหนที่คืน
เอาล่ะพ่อ
น้ำขึ้นเท่านี้สั่นเยอะๆเลยนี่
สิพ่อ
เศร้า
อยากเต้น
คันล่ำก็
พ่อผมจะหายไป
อันน้ำคืนนะคะคืนเต้นยอก
เอาละเอาละไป
ๆจังมาให้เศร้า
ขาแข็ง
เศร้า
โอ้
คันเศร้าคันเศร้าหลอกบ่เป็นหยัง
เศร้าเศร้า
เพิ่นว่าได้ยินเสียงเพลงนี่ พูนละเขาเป็นคนให้คุณละ
มักเธอมักเธอมักเธอมัก
สั่นสั่นหนาวท่านว่าเสียงเพลงเศร้า
จัง เต้น
บ่เป็นหยัง
เศร้า
ก็เลยว่าให้เศร้า
อืม
เอาทาพุทธทาให้บุญบุญมันเนาะ
คุณนะทานเต้นใช่บุญนั่น
พ่อตัว
ก็ได้
ละ
เฮ้ยผมยังมักหมอลำอยู่หมอลำ
เรียกว่าสิย่างไปเล่นหมดแล้วตอนย่างสิไปเอาสิลมได้ย่างมาหาหนูเป็นสั่นเบิด
ไม่มันยังบ่ได้ขาหนึ่ง
คนอยู่ชื่อ
ได้อยู่บ่อย่างนี้
ขับรถแป๊บไปไปทางรถ
ตอนว่าสิไปเล่น ก็เนี่ย มันไปเล่นแล้ว
มันเศร้า
ย่างมาหาหนู
นิสัยดีที่หมอนิสัยดี
เลยย่างมาหา
จังว่าว่าเนี่ยเอามากันนี่มัน
กรีดยางตีเสียงไปผู้เดียว
ข่อยยังมันแข็งขา
เกิดมาได้ถือวันมา กรีดยางยังกัน
อืม
นิสัยดี
อืม
ธรรมดาว่าถึงมันมองก็ไปเขา
แม่อืม
ไปเจได้
อืม
เห็นเธอไปกรีดยางเขาเอ็ดมาได้แค่มา
เออ
เสียเสียตลอดพยานบ่ได้
เสียงเรามันไป
พยานไปพยานผี
อืม
เธอมันเหมือนว่าแขนอุ่นตารางแขนมันนั่นแหละ มันมาได้มันก็ มันหย่อนมันก็คนละหย่อนโคตร
แน่
บ่มีเราดู โอ้คนเด้บ่ก็บุญไงคนเด้มันให้นะตั้ง
พกสุดให้ถือหมด
เออเนาะ มันสุดต้องบ่หลายแต่ละห้อง เออเราเคยฝรั่งได้ไหม
เอาแนวเว้ยเอาแบบไหน
คนมาเอา
แนวนี่ก็บ่เอิ้นมาเอาเลยมาขัดกันเนี่ย
มันจะเป็นแนวของบ่ให้ได้เลยเนาะยา
เจ้าหัวจักไปก็เคยเห็นเนาะ
อืม
มันก็บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นเลย
ใส่อีกผู้นึง
เขาจะเคยเห็นเขาก็ไม่เห็นอยู่นี่เลยเพราะล่ำคนอื่นแต่ผมก็ไม่เห็น
คันแม่นเห็นว่าเอามาขอขมาหรอขางอกขึ้นเลยงอกบ่ได้บ้านลูกขึ้นเต้นเพราะว่ามันเล่าบ่เจ็บขาว่ามันเล่าไป
โอ้เต้นก็พอเต้น
ว่ามันไป
โอ้ยขาแก่ก็ขาเมื่ออยู่ เอาหน่อยไปนั่งให้ผมไล่มันเต้น
เต้นขาเดียวติ
ให้ทายไว้อยู่
ขาเดียวก็มืออยู่
บ่ฮู้แอมแอมเอาเล่นโทรศัพท์แม่นอยู่บ่ ถ่ายไว้อยู่แม่นบ่
ไหน
เป็นไลฟ์สดหรือเป็นไฮ อันนี้ไลฟ์สด
โอ้แอมไลฟ์สดในช่องบ่
ในยัง
เอื้อยบ่กดให้ หนักเติบล่ะคือสิจำหยังบ่ได้แล้วล่ะหนูน่ะ แต่อันเฮาเฮาเฮ็ดหม้องใดโอ้โอ้โอ้ ไลฟ์เฮาไลฟ์ในไลฟ์ในช่อง YouTube นั่นเออไปเบิดละสมอง
ขาหนึ่งกับแก้ว
พร้อมกันเบิด จะไปรับปีจะไปโรงเรียน
เลขก็บ่กล้าไปถามหมอหาแล้วค่ะเป็นแนว
ไปเบิ่งหมู่เก็บลูกสิบห้าก็ถือ ยังบอก
เลขหยังก็พอ
สิบห้า
เรามาเราก็บ่บอกข่อยซั่น
เปิดพัดลมก่อน
อยู่เก็บลูกสิบห้าพอได้ว่าออกเลขไทยบนไปซื้อห้าน้อยมันบอกได้ห้าน้อย แต่ว่าเลขไทยมันจะออกอย่างละสิบห้าแต่ว่าอยู่หัวนี่ผู้ออก เก้าแปดสามมันว่าอยู่หัวผมว่ามันถ่ายรูปไว้ที่มือถือ เดี๋ยวก็จะลงได้ละ
ร่องมันบ่
หัวหัวอยู่หัวไปผู้ว่าออกอยู่หัวเก้าแปดสามมาว่า
ทางนี้กำลังจะนอนฟังหลานล่ำเด้อฟังเสียงมันบ่แม่นแล้วเนี่ย
เก้าแปดสาม
จับหักคอ ยังจะมาหักคอ
เก็บลูก
กันเนี่ย
แปดสาม
เนี่ยผู้เห็นเห็นมาสิบห้ามาเก็บลูกมันเลย
สามเก้า
นอนเลยนอน
ฟังเสียงแล้วบ่แม่นแล้วให้เสียอึกเสียอึกเนี่ย
เลขท้ายมันเอาหัน
บางคนก็ล่ำม้วนม้วนม้วนเอ้ยก็ก็ไห่มาลำการไห่เนี่ยนี่
ว่าแบบสิว่า
เออ
ไปแบบอัน แบบสิว่า
แล้วก็จะไปจักยังก็มันเนาะ มาเขาลูกได้ว่าเลยมันแห้ง ไม่เสียดีดีหรอกนั่งก็กำลังโอ้ยอย่าบังตาเต้นเมื่อยังเสีย
เนาะ
แก้ขาความไปแอะ
ได้ถ่ายไว้บ่อันนั้น
น้ำหน่อยไปนั่งไห้เห็นอะไร
แม่ ตอนตั้งตอน
แก้ท่า
แก้ท่า
ตั้งนะ
ของเดียว
ตั้งกล่อง อัดอัดอยู่ในห้อง
ไปแม่มอัดตัวไหนไล่สด
อันนั่งบอก มันจะเป็นตัวสุดท้าย
เราพิการ
แก้ขานำบ่
เราพิการเราแก้ขาเต้นเมื่อกันยังสี่ แก้กันมาเลยจะไม่ยังสี่โอ้ยจะมาเมื่อยัง
ก็สิแม่นคือแม่น บ่ฮู้ว่าอยู่ไสบ่จัก
เออลูกชายลูกชายว่ามันเต้นนานพอมันเชิญก่อนเมื่อกี้ เต้นก่อนโลดเชิญแก้ขาลอยอยู่หน้าห้าง มักมวน เพื่อนกันแล้วไปมันจะไม่ใช่มันนักมวน
จังว่าเพิ่นว่า
วันที่ทบได้เก้าหนึ่งหน่วยลากไว้วันนี้ขาจะกึก
ข้ามไปเต้น
แบบเมื่อกี้คน วันที่ทบไปเก้าหนึ่งวันลากไว้วันขา
ทางมีด
ดูหน้าขาเนาะ
ลากขาก็แย่ยามือยังขี่ได้มือเพิ่นข้างซ้าย
ยังเป็นคนเฮ็ดคือเนาะ
ยังเสีย
เอามือเดียว
ขาแข็งกระเด
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวไปเล่นด้วยกันไปไปหาเล็กน้อยม่วนนั่น บางเล็กน้อย มันขึ้นไม่ใช่นอนเล็กน้อยแค่นั้นไปเจ้าซะ ลูกของนั่นโรงพยาบาล ผมก็จะเอารถไปโรงพยาบาลมันก็ต้องให้ เราโทรมา ที่ทุ่มเพิ่ง ไอ้นี่เราบอกอีกทีนะจะไปกวนลูกกวนหลานก็เท่าเลย ว่ามันเขาเป็นใส่จริงนิดหน่อยคนพวกปีเนาะไห้ไห้ ท้องเถอะไห้ก็ไปไห้ญี่ปุ่นเขาเคยไปหยอกเขา โอ้ไว้พี่ว่านอนเบาแน่ อย่าไปรบกวนเขา
โอเคนะคะอ่า อ่าเหตุการณ์ในมื้อนี้นะคะเดี๋ยวน้องแหม่มสิขออนุญาตไปทบทวนอีกเทื่อหนึ่งสิไปไล่เบิ่งคลิป สิไปไล่เบิ่งคลิปว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดนะคะจั่งใดจั่งได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะก็ เว้าเว้าอั่น เว้าเว้าอั่นไปได้บ่ได้หลายเพราะว่าหนูบ่ได้เห็นบ่ได้เห็น บ่สามารถเห็นเจ้าของเป็น ณ ตอนนั้นได้ก็เห็นแต่แม่แม่เพิ่นว่า
เออ
เห็นแต่
เครื่อง
ตอนตอนที่หัวรู้เมื่อแล้วเห็นแต่พี่น้องมาหุ้มแล้วก็บีบเอา
เครื่องเสียงกระดับ
ตอนนั้น อันใดก็พ้อ
เครื่องเสียงเครื่องเสียงกระดับ เครื่องเสียงกระดับบ่มียศเลย เครื่องเสียงบ่มีดับ
หน้าจอโทรศัพท์ก็ดับบ่แม่
โทรศัพท์ก็บ่ขึ้นเนาะ
โทรศัพท์ก็ขึ้นไหล
น่ะ
ขึ้นมันไหล
มืดเบิดซุเครื่องบ่
ทุกเครื่องขึ้นไหล
คืนก็ว่าบ่ได้มืดคือกันอยู่
มันมันให้ต้นโทรมาเลยมืด
อืม
มันจะไปร่มออกมาเลยมัน
ทุกเครื่องเลยบ่
อืมช่วงนั้น
จะเกิดเป็นร่มออกมาก็ร่ม
มันถ่ายบ่ได้
โอ๊ย
มันสิมืดหน้าจอสิมืด
ไผสิเคยเป็นเนาะ
โอ้ยพวกนี้ก็คนได้เกี่ยวกัน
มาแล้วไปล่ำบันบ่บูก็ล่ำแบบเดินจังซี่เลยเอ
ลำแฮ่งแฮ่ง้ลำเดินอยู่นี่
ยเงินปอน มัด
พี่น้องม่วนทึบๆยังบ่ได้เป็นแนวนี้เลย
ให้แม่นับ อะหยะอยู่ได้
อืม
แม่น
เงินปอนเพราะเจ้ามักม่วน
อืม
อ่อนอยู่เดินจังซี่แล้วบ่เป็นแนวนี้
เพราะว่าเทมวนนี่มัน
อืม
เออว่าเทมวนจังเมื่อมัน
บ้านนี้คันผู้หมอแค้นก็กับหมอแค้นก็เป่าบาดใส่กัน
อืม
จ้องหมอแค้น เดี๋ยวบ่เป็นหยังผู้เฒ่าเขาเจ้านั่งเบิ่งต้นเพิง
เออ กำลังฟังอยู่
มื้อมื้อนั้นก็ต้นดอกเผิ้งเด้เนาะพิมพ์เราไปน่ะ อือต้นดอกเผิ้งแนวนี้แหละพ่อ
อืม
หนูก็ลำส่งดวงวิญญาณเฉยก็บ่มีหยังเกิดขึ้นเดะ
โอ้
บ่มีหยังเลย
อยู่ขึ้นบ้านจะบ่มีหยังได้เป็นได้บ่
อืม
บ่เป็นแนวนี้ฟังเสียงหลานแล้วมันบ่แม่นแล้ว
อืม
เสียงไปคนละอย่าง
ฟังแต่เรื่องมนต์เอาคือให้นั่งอยู่คน เอาไปบ้านมันยกว่าเขาแล้วมาซอยมันซอยอยู่
รู้เลยอยากนอนได้บ่
มาเขาเพิ่นมันเต้นงงแงงอยู่เอ้าตาย
บ่เห็นเพิ่นนั่งอยู่นี่
เออ
อยู่
นั่งเสียง
อยู่ที่เที่ยงที่นี่อยู่
เล็กน้อยมันบ่เฒ่ามันน้อยยาก
บ่แม่นแนวเด้อ
มันบ่เฒ่าก็ยังว่าเฮ็ดเอาเลยเล็กน้อย ตาเต้นมันอยู่ที่ในมือเพิ่นโอ้ยมันคือพอ
ขาก็เฮ็ด
ขาก็แก่แยกมือเพิ่น
มาก็แฮ่งขับรถตู้มาผู้เดียว
เมื่อได้อยู่ดอกค่อยเมือเอาเราก็เมือทางเราเมือทางเสนางเนาะแม่เนาะ
เสียนางเสียนาง
บ่เมือทางลัดดอก เมือทางตรงนั่นล่ะมันจั่งขับง่าย
เอารถตู้บ่
มีรถตู้เพราะว่าสิรับยายเมือนำค่ะ
เอายายสิมานำบ่ยะนี่
แม่ตุ้ยสิเมือนำบ่นี่
เดี๋ยวคำใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาแจกกันไทย
คือว่าเพิ่นใส่บาตรซะก่อน
ตาใ
ฮะ ใส่บาตรซะก่อน เพิ่นใส่บาตร
เนี่ยนี่เนาะ
เพิ่นสิไปส่งบ่
เสียร่างตั้ง ตรงมาเดียวเพื่อจะ
อีไหนอีตอนบ่
เรื่องใส่
อ๋อเออ คือติ๋มบ่
อันโอเคนะคะ เดี๋ยวอันขอให้อนุญาตอันขออนุญาตให้น้องแหม่มไปไล่ทบทวนเบิ่งคลิปซะก่อน เสียงก็เป็นลาๆเนาะ
เสียงเขาบ่อันนั้นเสียงนายสั้นๆ
เนาะ ให้หนูขออนุญาตไปอันไล่ทบทวนคลิปซะก่อนหนูก็จังสิเอาคลิปที่ บ่ฮู้ว่าหลานอัดได้บ่หนูหนูบ่จักนะคะ แต่ว่าอันนี้หนูอัดหลังหลังเหตุการณ์มันแล้ว หนูสิไปเบิ่งคลิปที่หลานอัดให้ซะก่อนว่ามันได้บ่ถ้าได้หนูสิเอาลง เอาลงแล้วหนูจังสิมาชี้แจงอีกทีหนึงให้ให้ไปทบทวนตั้งสติให้มันให้มันเต็มร้อยกว่านี้ก่อนพี่น้องตอนนี้คือคนป่วยเศร้าใหม่นี่ความรู้สึกมันสิเป็นแบบ เป็นแบบคือคนเป็นท้องทายจังซี่นะอาการพี่น้องเคยเป็นท้องทายบ่อาการสิเป็นจังไดเป็นเวิงว่างจังใดนี่ล่ะ อาการตอนนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปอั่น ไปตั้งสติเจ้าของซะก่อนแล้วก็ เอาคลิปลงแล้วหนูสิเบิ่งแล้วจังสิมาชี้แจงว่ามันเป็นจังไดคันบ่คักใจมื้ออื่นมื้อฮื้อสิขี่รถมาใหม่สิขี่รถมานี่ใหม่สิมาถามพี่น้องว่ามันเป็นจังไดเหตุการณ์แนวนั้น
มาเลยมาเลยมาเลย
มาเนี่ยนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวจังเจอกันคลิปใหม่ค่ะ
ไม่เคยเห็นเนาะ
ผู้ใดสิ ก็คือพ่อว่าพ่อเกิดโดนแม่นบ่เอา
เออเติบอยู่บ่เคย
พ่ออั่น พ่อเกิดมาหกสิบปี กับหนูไปล่ำ สิบสามปีไปล่ำงานแบบนี้นะนับเทื่อบ่ได้แล้วแม่นบ่ล่ะ เฮ้อ
แน่
บ่เคยมีอย่างหลายก็มีแค่อย่างหลายก็มีแค่ถ่วงว่า อันเครือญาติเจ้าภาพผู้นั้นเป็นจังซี่จังซี่เด้อแก้จังซี่จังซี่ก็สิดี แต่อันนี้บ่ได้มีว่าหนักขนาดนี้ดอก
แล้วมาจากไหนสิ
บ่ฮู้ฮู้แต่ว่าเพิ่นอยากเว้า ฮู้แต่ว่าเพิ่นอยากเว้ามีซ้ำนี่ล่ะมีแต่ว่าอยากเว้า สิ่งที่มานี่บ่มีบ่มีสิ่งอื่นแอบแฝงมีแต่ว่าอยากเว้า แม่นค่ะ
เว้ายังไงเพิ่นจะบอก
บ่จักแล้วตู้เจ้าฟังจังได๋ซั่นถามข้อยข้อยก็มึนตึบแล้วตอนนี้
อยากเว้าเว้าไว้สิกี้
เออ อยากเว้าบอกลูกบอกเต้า ผิดกัน เบิ่งแม่
เว้าแล้ว
เออ
เว้าแล้ว
เบิ่งอะไร
ดีล่ะ
ไผเว้าบ่ฟัง
เขียนเว้าบ่ได้
ไอ้เราก็แต่เบิ่งแล้วเบิ่งไม่ได้หรอกเลย
โอ้นี่เด้แม่นี่นี่
นั่นน่ะ
เออแอมมันอันเอาโลอันมันมันไหลในซองอยู่แม่มเป็นคนไหลหรือแอมเป็นคนไหล
เจ้าอะไรไม่ได้
แม่มเป็นคนเฮ็ดให้แอมเฮ็ดบ่
อืมไม่ได้จะเขียน
ก็ไปเติบอยู่ดอก
เรื่องของแม่บอก
บ่ซองเดี๋ยวเบิ่งในซองก็ได้เออแอมมันไหลอยู่ในซอง โอเคนะคะเดี๋ยวขอเนี่ยไปทบทวนก่อนนะคะเดี๋ยวจะงัน เดี๋ยวจะงันสิมาชี้แจงสู่พี่น้องฟังนะคะ
อืมอืม นี่นี่นี่เห็นไหม
ใช่ไหมเดี๋ยวเอาลงก่อน
โอ้ยโรคกูควรนี่แหละ
อันนี้คือในไสนี่
บ่ก็บ่ถึงครับ
YouTube ไอแมมบ่
แม่น
โอ้ยขอคือกันตัว ไปนั่งอยู่โต๊ะแต่อยู่ตั้งลำตั้งไห้
เออเออนี่ดิตอนเพิ่นสิฟ้อน
นี่เด้
โอ้ยใหม่เราอยาก
เออ มันบ่ขาบ่ขึ้นยกแต่แขนขึ้นซื่อๆน่ะ
น้ำน้อย ไม่เราอยากก็จะหนาวทั้งใน
ยกแต่แขนขึ้น
เออนั่นนั่นนั่น
มาเลยน้องเอ้ยไปไปไป
อืม เอาคือสิ
แขนก แก้ขาซื่อๆนั่น
เขาจะไปบอกเรียกเขากันอยู่หน้าเขา
อืม แก้ขานั่นแหละเพิ่นเกี่ยวมือเพิ่นแหละ
นั่นขายกบ่ขึ้นนั่นนั่น
บอกโรดเดี๋ยวจีจ้างมาแล้วไม่ครบ
นั่นมือนั่น
อืม
ทีมเลยจ้างก็บอกหลานนอนนี่แหละ
ซี้แหละแล้วเต้นน่ะ
ของมันเต้นแรงบ่
สุดใจ
อืม
ได้เนาะ
จังเลยโอ้ยใหญ่ใหญ่
เต้นบ่ได้เออ
นี่ล่ะ
เบิดสุด
ยกแขนขึ้นก็บ่ขึ้นน่ะนั่น
ใหญ่เบิดใหญ่โรด มักอยู่มักอยู่ให้ยังสิมีเงินจ้าง
นั่นแก้ขาเคเรเคเร
เงี้ยนบ่
อยากฟังอัน
มักอยู่ให้ยังสิมีเงินจ้าง
มาบอก
มาบอก เพื่อนนักเก็ตซอยเฮา
มักนกน้อย
โอ้ลำมวนมันจะได้สิมีเงินจ้างอยู่ว่า
อืม
โอ้ย
ลำมวนลำมวนลำมวน
นั่นเป็นแนวนั้นนาง
แต่ลิโตนเนาะโยกเยกโยกเยกอยู่
กันไหนมาคนซ่องเลยโอ้ยจะมันมารู้
อืมยกเยกยกเยกจั่งซั้นแหละขาเรา
แม่แม่
โอ้ยเคยจ้างคนที่จะเทื่อจะ
ยกขาขาเราแก้ข้างหนึ่งตั่วขา
อืม
ข้าม
แข็งข้างหนึ่ง
อืมนี่แหละเพิ่นฟ้อน
นั่น
โอ้ยก็ฝากก็โทษ
จะแม่นคือแนวนี่คักนี่ล่ะที่หนูเห็นโยกอัน
นี่ละ
ก็แนวนี้แหละ
อันย่างอันอิหยัง
เออ
อยู่ในสายตาเนี่ย
ก็ที่หนูว่าย่างแกแดแกแดมานี่จังซี่ล่ะนี่ล่ะ
เกเรเกเรจั่งซี้แหละเลาก็ย่างเกเรเกเรจั่ง
นี่ล่ะนี่ล่ะ
มาเน่ามาก่อน
ซี้แหละ
ตอนหนูสิมึนไปเบิดนั่น
ก่อน
อืมเลาย่าง
นี่ล่ะแกแดแก
ลำ
เกเร
แดแนวนี่ล่ะ
อืม
บ่ได้ว่าลำมวนนั่น
เลาย่างเกเรเกเรนั่นแหละ
โอ้ยเขาวัดอ่อนสนองคน
มันยกก็บ่ขึ้นนั่นเห็นบ่แขนนั่น
โอ้ยจะมาลำมวน
อืม
ตาย
อืม
แต่พวกลูกเคยฝรั่งปัดมาใหม่ทักเสมอเลยนะ
โอ้ยเนาะ
อืม
แต่สิโตน
นี่ลูกเจ้าสาวบ่เที่ยวดังอยู่นี่ล่ะ โอ้ยเจ้าลำมวน
คนมักหมู่
หาน้องมาก่อนก่อนเนาะหา
หมู่น่ะหลาย
บอกเลยกูเลิกกูเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวก็บุญด้วยด้วยเขาเก่งเขาบอกเลยว่าเนาะ ก็ได้โลดเอาไว้ไว้โลด เอามา ไปซื้อลอตเตอรี่เธอ
นั่น
โอ้ยเบิ่งอยากฟ้อน
โอ้ย
เออมึงอย่าฟ้อนมึงมือ
โอ้ยพ่อเอ้ย
สถานที่เพียบแม่ขั้วกันใหญ่ให้แม่
ชี้ขึ้นน่ะเห็นบ่ อืม
ให้พวกแม่ขั้วพักแค่สามมื้อเนี่ย
นั่นมึงมือหั้นโอ้ยเนาะ
คนต้องง่ายๆเนาะ
เอ้
อืม
ยเอาอย่าง
ก็แนวนี้แหละ
แล้วเราไปรีบเอออย่าอย่าเฮ็ดจังซี่บ่ถือ
นั่นขามึงขานั่นน่ะ
เอามาเอาไม่เอาไม่เอาไม่ เอาไม่เนื้อน้อมเนื้อเพื่อนกันนี่ล่ะทั้งเพื่อนทั้งพี่อ้าย
ตั้งใจ
เอ้ย โอ้ยเบิดทั้งเพื่อนทั้งพี่อ้ายเด้อ ของหายหัวเสียง ยังบ่ได้เสียงหายหัวอีก เอามากูจะเบิ่งให้เพื่อนกูเบิ่งเองเพื่อนนั่นแหละ ให้บอกเลขเขา
อืม
เชิดนผมขามโบ้ยเต็มที่เชิดหลังๆโอ้
แต่ลิโตนเนาะ
ทำไมดีมาจะใช่
ขึ้นถามนี่
อืม
อืม
โอเคนะคะ เดี๋ยวอั่น
แต่ก็บ่บอกแต่
เว้าแต่ความเก่าอยู่นี่พี่น้องมันคิดหยังบ่ออก
เออ
ขอเนี่ยไปทบทวนแล้วก็สิเอาลงให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เดี๋ยวคันบ่แน่ใจจั่งสิมาหาพ่อๆแม่ๆบ้านเฮาใหม่ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะแม่เนาะ เรื่องแนวนี้ บ่อยากให้ผู้ใดเกิดดอกพี่น้องหนูก็ต้อง save เจ้าของนำเพราะว่าเพราะว่าน้องแหม่มเป็นหมอลำหนูต้องหนูต้องเจองานแบบนี้น่ะตลอด มันก็เสี่ยงในอาชีพเจ้าของนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นแนวนี้นะ มันก็บ่ไหวนะคะ พี่น้องมันก็บ่ไหว มันเสี่ยงเออเสี่ยงอยู่เนาะแม่เนาะ
เสี่ยงอะไร
โอเคนะคะ เดี๋ยวจะเจอกันคลิปใหม่ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เนี่ยไปทบทวนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ